ผมแค่เริ่มสงสัยตั้งแต่วันที่เห็นว่ามีปัญหากันแค่กัมพูชามีปัญหากับไทยนิดเดียวโอ้โหนิดเดียวแล้วเนี่ยคนมากมายในกัมพูชาได้รับผลกระทบเป็นลูกโซ่ทันทีทำไมเศรษฐกิจกัมพูชาถึงดูเหมือนไม่มีฐานเป็นของตัวเองเลย คนรุ่นใหม่ทางฝั่งกัมพูชานะครับก็ตั้งข้อสงสัยว่าทำไมกัมพูชาถึงเจริญได้แค่นี้ล่ะเมื่อเทียบกับไทยมันควรจะไปได้มากกว่านี้ไหม โดยเรื่องนึงที่ถูกพูดถึงนะครับว่าทำไมแค่มีปัญหากับไทยคนกัมพูชาถึงเดือดร้อนกันทั้งประเทศเลยนี่คือสิ่งที่ผมเริ่มเจ็บใจ ไทยกับกัมพูชามีปัญหากันเหมือนว่าไทยดูเป็นประเทศที่ยังอยู่ได้เลยนะแต่กัมพูชามีปัญหากับไทยคนยากจนเรียกได้ว่าล้มก่อน มันแปลว่าอะไรมันทำให้ผมเห็นว่าโครงสร้างของเรายังพึ่งไทยมากกว่าที่เราจะกล้ายอมรับจริงๆด้วยซ้ำโดยในความเห็นอื่นๆนะครับก็มาพูดถึงกันต่อนะครับว่าผมว่ามันไม่ใช่เพราะคนกัมพูชาไม่ได้เก่งนะคนกัมพูชาเก่งแต่ว่าเพราะระบบของกัมพูชาไม่เปิดให้คนเก่งๆนะขึ้นมาเลยนี่แหละคือเหตุผลทำไมถึงเจริญไม่ทันไทยสักทีอำนาจกระจุกโอกาสกระจุกความเสี่ยงตกกับคนธรรมดามันมีสิ่งหนึ่งที่ผมเริ่มเห็นชัดจากปัญหานี้เห็นชัดมากเลยก็คือไทยดูเป็นประเทศที่ทำงานเป็นระบบมากทุกอย่างของพวกเขาเป็นระบบเลยทางฝั่งนั้นแต่กัมพูชาทุกอย่างเป็นอำนาจที่รวมศูนย์ ที่ผมเห็นก็คือในไทยปัญหาพวกเขาเปลี่ยนผู้นำมาแล้วกี่คนก็ไม่รู้แต่ระบบราชการดูเหมือนจะเดินเองต่อไปได้หมดเลยเดินต่อเป็นระบบ มันไม่เป็นอย่างที่คาดหวังเอาไว้เหมือนกับว่าเรากำลังอยู่ในโลกของการบริหารจัดการที่แตกต่างจากเขาและระบบต่างจากเขามากในกัมพูชาหลายๆคนอาจจะไปคาดหวังว่าไทยนั้นเรื่องของการเปลี่ยนตัวนายกอยู่บ่อยครั้งแต่ว่านั่นไม่ได้ทำให้ระบบของพวกเขาสะดุดเลยกลายเป็นว่าระบบทุกอย่างยังคงเดินหน้าต่อไปได้ เอกชนก็เติบโตต่อไปได้ไม่ต้องพึ่งภาพรวมของการเมืองอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าในกัมพูชาทุกอย่างของเรามันวนกลับมาที่ใครคุมเลยสิ ใครใกล้อำนาจใครอยู่นอกวงก็ต้องดิ้นเองจากสถานการณ์นี้ ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่าไทยเนี่ยดูเป็นประเทศที่มีประสบการณ์ ในการที่ทำให้ระบบสามารถไปต่อได้แต่กัมพูชาขนาดว่ายังอยู่ที่จุดเดียวก็ยังดูสะดุดอยู่ตลอดเลย ถ้าคุณดูดีๆนะไทยนะเป็นประเทศที่ผ่านอะไรมาเยอะวิกฤตเศรษฐกิจหรือว่าปัญหาที่ต้องเปลี่ยนอยู่บ่อยครั้งทุกครั้งไทยเรียนรู้แล้วก็เดินต่อระบบยังคงอยู่คนยังทำมาหากินได้ กัมพูชาของเราไม่เหมือนกับเขา เราไม่เจริญเท่าเขาตั้งแต่เราเหมือนเป็นประเทศที่เริ่มตั้งไข่ตลอดผ่านไปกี่ปีกี่ปีก็ยังเริ่มตั้งไข่อยู่แบบนั้น เริ่มตั้งไข่ไม่พออาจจะทำให้สะดุดล้มได้แล้วก็เริ่มใหม่แล้วก็หยุดอีก ประวัติศาสตร์ของเราขาดช่วงยาวเกินไปและเราไม่เคยได้สะสมความชำนาญของระบบทั้งหมดของตัวรัฐเลย แบบที่ไทยเป็นจริงๆเนี่ยมันค่อนข้างจะไกลจากเรามากๆอันนี้ก็ไปพูดถึงนะครับว่าระบบของไทยค่อนข้างจะแข็งมากเลยในมุมของเขา ความเห็นต่อมาครับบอกว่า มันต่างตั้งแต่ไทยเนี่ยเป็นประเทศที่พัฒนาการศึกษาตั้งแต่ยุคสมัยไหนแล้วก็ไม่รู้กัมพูชาเพิ่งจะมาเริ่มตอนนี้ พวกเขาสร้างแรงงานฝีมือสร้างตลาดภายในแต่กัมพูชาของเรากำลังใช้ทางลัดอยู่ค่าแรงถูกเอื้อทุนต่างชาติเข้าไว้ แล้วก็เอาคนไปเป็นแรงงาน มันทำให้ จี ดี พี ของเราโตนะแต่ว่าไม่ได้ทำให้ประเทศแข็งแรงเลยเมื่อเทียบกับทางฝั่งไทย สิ่งที่เห็นอยู่ตอนนี้คนรุ่นผมนะเรียนจบมาก็ไม่ไม่รู้นะว่าจะเอาความรู้ไปใช้ตรงไหน เพราะว่าประเทศไม่ได้ต้องการแรงงานสมองเลยอาจจะต้องการแค่แรงอย่างเดียว ความเห็นต่อมาครับบอกว่ามันต่างตั้งแต่ประเทศไทยนะเป็นประเทศที่มีคนซื้อและเขาเจริญได้มากกว่าอยู่แล้ว พอมีคนซื้อธุรกิจเล็กๆก็อยู่ได้ เอส เอ็ม อี ก็โตได้คนทำอะไรขายกันเองในประเทศก็ยังพอที่จะค้าขายกันได้ นั่นคือในประเทศไทยกัมพูชาไม่มีตรงนี้คนส่วนใหญ่ยังยากจนกำลังซื้อของเราอ่อนกว่าเขามาก ธุรกิจก็ยังต้องพึ่งต่างชาติมากเลยพอไม่มีตลาดในประเทศ คนรุ่นใหม่ต่อให้เก่งแค่ไหนเศรษฐกิจก็จะไม่มีวันที่จะยืนได้ด้วยตนเองได้ แค่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทยสะดุดนะกัมพูชาก็สะดุดตามแล้วคือแทบจะพร้อมสะดุดตามเขาเลย ขณะที่บางส่วนนะครับก็บอกว่ามันมีเรื่องที่แตกต่างกันอีกอย่างหนึ่งก็คือผมรู้สึกว่าไทยเนี่ย เป็นประเทศที่ภายในนะเขาทะเลาะกันแล้วเขาก็อยู่ได้นะแต่ว่ากัมพูชาถ้าทะเลาะกันขึ้นมานี่พังนะ นี่คือความจริงที่ผมว่า มันต้องเริ่มที่จะกล้าคิดตรงนี้แล้ว คุณลองสังเกตดูว่า ประเทศไทยนะมีปัญหาจะภายในหรือภายนอก พวกเขาเศรษฐกิจก็ยังคงหมุนชีวิตคนก็ยังคงไปต่อแต่ว่าพอกลับมาที่กัมพูชา แค่มีปัญหากับไทยเฉยๆตรงนี้แรงงานก็ไปต่อไม่ได้แล้วสะดุดแล้วเงินก็หายแล้วชายแดนเงียบไม่รู้จะทำมาหากินยังไงแล้ว คนยากจนก็ล้มแล้ว คือมันสะท้อนให้เห็นว่ากัมพูชายังไม่ได้ยืนด้วยตัวเองได้จริงๆบางส่วนนะครับก็บอกว่าก็เพราะวัฒนธรรมอย่าถามเยอะนี่แหละทำให้ประเทศของเราไม่โตแบบไทย วัฒนธรรมอย่าไปถามเยอะอย่าไปสงสัยเยอะแน่นอนว่าสิ่งนี้คุณกำลังเข้ามาแตะใกล้กับความสงสัยด้วยเช่นกัน ผมเชื่อว่าหลายๆคนกำลังอึดอัดกับสิ่งนี้ถามมากก็อาจจะมีปัญหาหรือถ้ามองประเทศตนเองไปในทางที่แบบว่าตำหนิสักหน่อยนี่ก็ไม่รักบ้านเกิดซะแล้ว หรือเปรียบเทียบก็เท่ากับว่าไม่รักประเทศตัวเองแต่คุณดูในไทยสิ ในไทยมีทั้งคนตำหนิไม่พอใจอะไรก็พูดกันออกมาพูดกันตรงๆจะเถียงถกเถียงร้องเรียนอะไรก็ทำไประบบอาจจะดูวุ่นสักหน่อยนะแต่ทุกอย่างมันขยับได้ สำหรับผมมองว่ากัมพูชานั้นนิ่งของเรานั้นนิ่งเกินไปและความนิ่งนี่แหละกำลังทำให้อนาคตไปต่อไม่ได้เลย ความเห็นถัดมาครับก็ให้ความเห็นว่า คือความต่างระหว่างกัมพูชากับไทยเนี่ยมันไม่ใช่แค่ใครรวยกว่าแล้ว แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการที่ใครรับแรงกระแทกได้มากกว่าจากสถานการณ์นี้ก็เห็นได้ชัดเลยว่าใครทนรับแรงกระแทกได้ไทยอยู่ในจุดที่ไปต่อได้ยังอยู่ในจุดที่สบายๆ แล้วก็มีโครงสร้างที่ไปรองรับให้กับคนธรรมดามากมายที่กำลังเจอปัญหาในช่วงเวลานี้ด้วย แล้วก็คำตอบมันชัดมาก จนผมน่ะเริ่มคิดว่าถ้าอยากมีชีวิตที่มั่นคง เราก็อาจจะต้องออกจากประเทศของเราเองด้วย ซึ่งนี่ก็เป็นสัญญาณที่น่ากังวลที่สุดของประเทศใดๆก็ตามที่คนไม่อยากจะทำงานในประเทศแล้ว ขณะที่ความเห็นต่อมาครับเข้ามายืนยันว่าจริงๆพูดกันตรงๆนะ ทุกวันนี้ก็มันมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว คือถ้าอยากมีชีวิตที่ดีคือต้องไปที่ประเทศไทย แต่ตอนนี้ทฤษฎีมันไม่เป็นอย่างนั้นแล้วจะไปที่เมืองไทยได้อีกครั้งตอนไหน ก่อนหน้านี้ไทยคือทางรอดของคนกัมพูชาต้องยอมรับอย่างลูกผู้ชายเลยว่าก่อนหน้านั้นมีแต่เมืองไทยแหละที่คนมากมายไป แต่ตอนนี้อาจจะต้องหาทางเลือกอื่นมากขึ้น ยอมรับตรงๆเลยว่าประเทศไทยคือบันไดชีวิตของคนบ้านเราจำนวนมหาศาล มันไม่ใช่แค่เรื่องของแรงงานไร้ฝีมือแล้ว แต่รวมถึงคนที่กำลังตั้งต้น หาเงินตั้งต้นชีวิตเพื่อไปต่อประเทศที่ค่าแรงสูงกว่านั้น หรือว่าคนส่งเงินกลับบ้าน คนที่อยากหนีความยากจนในประเทศของเราเองสำหรับผมนะไทยเนี่ยเป็นที่ที่มีงานมีเงินหมุน ระบบรองรับขั้นต่ำ แต่ว่าตอนนี้แค่ข้ามแดนไปยังไปไม่ได้เลย ความเห็นต่อมาครับก็บอกว่าแต่พอไปไทยไม่ได้เนี่ย ทุกอย่างมันเริ่มตันมากขึ้นนะสำหรับผมคนรุ่นหลังๆ จะไปไทยได้แบบเท่าเดิมไหม มันน่าคิดมากๆว่าคนรุ่นใหม่จะไปตั้งต้นที่ไทยได้หรือเปล่า หรือจะไปไม่ได้เลย ปัญหาคือเมื่อสะดุดกับไทยกัมพูชานี่แหละคือสะดุดแรงกว่าคนทั่วๆไปเลย แรงงานจะเข้าไทยยากขึ้นแน่ หรือว่าปัญหาชายแดนยังตึงอยู่ ก็จะเข้าไทยได้ยากอยู่แล้วนี่เป็นไปไม่ได้ที่จะเข้าไปสบายๆ มาตรการที่เข้มของพวกเขาและอาจจะทำให้ค่าใช้จ่ายนั้นสูงขึ้น คนรุ่นใหม่จะทำใจได้เลย ถ้าคิดจะไปทำงานในไทยแบบที่คิดไว้ตั้งแต่หลายปีก่อน อาจจะต้องมองข้ามตรงนี้ไปก่อน ไทยอาจจะเป็นทางเลือกแรกได้หรือเปล่า ในอนาคตต้องคิดต่อ ผมน่ะเริ่มรู้สึกว่ามันไม่แน่นอนอีกต่อไปแล้ว มันเหมือนบันไดขั้นแรกของเรานั้นพังหายไป และหลายๆคนต้องมองไปขั้นถัดไปทันที ความเห็นต่อมาครับบอกว่า แต่ตอนนี้เนี่ยในหมู่ของคนรุ่นใหม่ในบ้านเราเนี่ยเริ่มพูดกันตรงๆแล้วว่าไปเกาหลี ไปญี่ปุ่นไปไต้หวันไปยุโรปไปออสเตรเลีย นี่แหละคือทางเลือกที่อาจจะไม่ต้องไปที่ไทยก็ได้ แต่เรื่องนี้ก็มีคนโต้แย้งนะครับ ก็บอกว่ามันจบตั้งแต่เงินไม่พร้อมแล้ว คนที่คุณพูดถึงนั้นน่าจะหนึ่งในสิบของคนที่อยากจะไปอะมั้ง คืออีกเก้าคนเขาอยากจะไปเมืองไทยกันแต่จะภาษาที่ไม่พร้อมและความเสี่ยงที่สูงกว่าการไปไทยหลายเท่า แต่ผมจะบอกให้ว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ความเห็นต่อมานะครับก็บอกว่านี่แหละคือเหตุผลที่กัมพูชายังไม่เจริญสักที เพราะแรงงานยังต้องไปทำงานต่างแดนอยู่เลย ยังต้องมีความฝันในต่างแดนอยู่เลย ไม่ใช่ความฝันในบ้านของตัวเอง วันไหนที่กลับมามีความฝันในบ้านของตัวเองได้ วันนั้นกัมพูชาถึงจะมีความหวังที่จะเจริญแบบไทยได้ เรื่องนี้ก็มีคนโต้แย้งนะครับเขาบอกว่า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็เป็นธรรมดานะ ประเทศในแถบนี้แม้แต่คนไทยเองก็ยังไปทำงานประเทศที่ค่าแรงสูงกว่าเลย มันก็เป็นวัฏจักรและก็วงจรแบบนี้ไป มันไม่ได้เกี่ยวหรอกว่าจะต้องทำงานในประเทศตัวเองและประเทศเติบโต ขณะที่ทางฝั่งโต้แย้งนะครับก็บอกว่าแต่สิ่งนี้เนี่ยมันก็ยังสำคัญอยู่ การที่คนทำงานในประเทศมากกว่าสัดส่วนของคนไปทำงานนอกประเทศ หรือว่าความฝันไปอยู่นอกประเทศ มันเป็นสัดส่วนสำคัญที่จะทำให้เจริญเหมือนไทยได้ อย่างในความเห็นหนึ่งครับก็ขยายเพิ่มเติมนะครับก็บอกว่า คุณจะไปโทษประเทศอื่นอย่างเดียวไม่ได้นะต้องโทษคนในประเทศด้วยที่ยังฝันที่จะหนีออกไป คือปัญหาในกัมพูชาเนี่ยคนเก่งยังไม่ทันจะสร้างอะไรในประเทศเลยคือคิดจะไปเมืองไทยก่อนแล้วคนเก่งๆสักหน่อยนะ ก่อนหน้าก็ยังเห็นกันอยู่เลยว่าเรียนจบมองหาในหน้าพาไปที่ประเทศไทยหรือไปถ้ามีเงินสักหน่อยก็ไปที่ประเทศอื่นไกลกว่านั้นหรือไม่แรงก็ข้ามแดนไปทางฝั่งไทยแหละคือมีแค่แรงเลยคือไม่ได้มี วุฒิการศึกษาอะไรไปด้วยคือมีแค่แรงคือจะไปหาทำงานที่ทางฝั่งไทย หรือถ้ามีไอเดียมีความคิดหรือว่ามีความรู้สักหน่อยเนี่ยก็จะไปในประเทศอื่นที่ให้ค่าตอบแทนสูงกว่านั้น ผมน่ะสงสัยนะประเทศจะโตได้ยังไงถ้าทรัพยากรมนุษย์ในกัมพูชาก็ยังไหลออกตลอดเวลาแบบนี้ ประเทศไทยนะผมเห็นว่าเป็นประเทศที่เคยจนนะแต่ว่าคนไทย จะมีส่วนสัดส่วนที่สูงมากเลยที่ฝันที่อยู่ในประเทศตัวเองแล้วก็สร้างในประเทศตัวเองแม้ว่าจะมีคนไปทำงานต่างแดนอยู่เหมือนกัน อย่างเมืองไทยในอดีตนะความยากจนก็ยังคงเกิดขึ้นระบบยังไม่ได้ดีเงินเดือนก็ยังต่ำ แต่ที่ผมเห็นนะไทยนะคนไทยส่วนใหญ่ ฝันจะขยับชีวิตในประเทศตัวเองนะไปทำงานประเทศอื่นๆก็ยังหอบเงินกลับมาที่ประเทศตัวเองไม่ได้ฝันที่จะอยู่ที่อื่นอย่างถาวรอะไรขนาดนั้น แรงงานไทยไม่ไหลออกทั้งประเทศแบบเราของเรานี่เข้าใกล้กับคำว่าไหลแบบทั้งประเทศมากเลย ของไทยก็เลยสะสมทั้งประสบการณ์คนกลับมาที่ไทยแล้วก็มาทำธุรกิจต่อได้เครือข่ายทักษะอะไรต่างๆจนประเทศก็แข็งแรงขึ้นเองแต่ว่ากัมพูชากลับมาเอามาเปิดธุรกิจร้านค้าเล็กๆอยู่แถวบ้านยังทำไม่ได้เลย คือมันทำแล้วมันไปต่อไม่ได้มันต้องกลับไปที่ไทยอีกครั้งไปหาเงินที่ไทยอีกครั้งแล้วก็กลับส่งเงินมาสร้างบ้านอยู่บ้านเกิด คุณจะเห็นได้ว่าโมเดลการเติบโตในประเทศมันต่างกันมากเลยคนไทยไปทำงานต่างแดนนะมาทำธุรกิจในประเทศตัวเองก็สามารถเติบโตได้แต่กัมพูชาใช้เหตุผลเดียวกันไม่ได้เลย ความเห็นของอีกคนนะครับก็เข้ามาโต้กลับนะฮะเขาบอกว่าการที่คนกัมพูชามองการไปทำงานที่ไทยหรือว่าไปเกาหลีเนี่ยมันเป็นทางออกหลักนะ มันทำให้ประเทศที่ไม่เคยถูกกดดันให้ปฏิรูปจริงๆเพราะอะไรเหรอเพราะว่าคนจนออกไปทำงานปัญหาสังคมถูกส่งออก เงินก็ถูกส่งกลับมา ภาครัฐเองก็ไม่ได้แก้เชิงโครงสร้างแค่ปล่อยให้คนไปหาเงินเองนี่คือการพัฒนาแบบหลอกตัวเอง ความเห็นต่อมาครับบอกว่า ถ้าอยากให้ประเทศเหมือนไทยนะ แต่คนไม่อยากอยู่ตอนมันยังเละนะผมรู้สึกอย่างนั้น คือคนไม่อยากจะอยู่ตอนที่มันกำลังเติบโตนี่แหละคือเหตุผล คนเนี่ยอยากได้ถนนอยากได้ระบบอยากได้รายได้ที่ดีขึ้นโอกาสแต่พอเจอชีวิตจริง หางานทำในกัมพูชาพบว่ารายได้ต่ำน้อยกว่าที่ไทยมากเลยระบบก็ช้าและก็มีความเสี่ยง ก็จะเลือกที่จะไม่อยู่ตรงนั้นทันที แบบนี้ประเทศเราจะมีใครช่วยแบกในช่วงเวลาที่ยากลำบากไม่มีใครพร้อมที่จะช่วยอะไรกันตรงนี้เลย ความเห็นต่อมาครับบอกว่าการหนีออกไปที่ไทยแหละทำให้คนที่เหลืออยู่ในกัมพูชานะอ่อนแอลงเรื่อยๆ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงนะคุณต้องลองดูนะอย่างคนที่กล้าออกไปหางานทำที่เมืองไทยคนเก่งก็ออกไปคนขยันก็ออกไปเหลือแต่คนที่ไม่ขยันไว้ในกัมพูชานี่แหละเหลือแต่คนที่ไม่มีเงินไว้ที่กัมพูชาแหละคือไม่มีเงินที่จะเป็นทุนออกไป หรือไม่ก็เหลือแต่คนรุ่นเก่าเหลือแต่ระบบเดิมๆเอาไว้ ประเทศของเราก็เลยวนอยู่กับ กำลังคนที่แบบว่าก็คนเก่งๆก็ไม่ได้เหลือเอาไว้แล้ว การพึ่งพาต่างชาติไปทำงานที่อื่น ประเทศเขาก็เจริญขึ้นไปข้างหน้า ส่วนของเราก็ทิ้งห่างโดนทิ้งห่างไปเรื่อยๆอยู่แบบนี้ ความเห็นต่อมาครับก็บอกว่านี่แหละถ้าคนกัมพูชายังฝันจะไปเป็นแรงงานของประเทศอื่นๆนะแม้กระทั่งไทย ประเทศเราจะไม่มีวันที่จะเป็นประเทศที่พัฒนาแบบไทยได้เลย ไม่มีคำว่าแตะคำว่าเข้าเข้าใกล้ คือถ้าทุกคนรอให้ประเทศพร้อมก่อนถึงจะมาอยู่กันเนี่ย ใครจะทำให้ประเทศพร้อมล่ะ ความเห็นต่อมาครับบอกว่า แต่ลึกๆมันก็มีจุดจริงอยู่อย่างหนึ่งนะที่ผมพอจะมองเห็น ถ้าคนไม่หนีเลย ปัญหาคือคนไม่หนีมันต้องอยู่ในเงื่อนไขที่ว่า คนกัมพูชาช่วยกันสร้างอยู่ในประเทศตัวเอง แต่มันต้องอยู่แล้วมีอนาคตก่อนหรือเปล่า อยู่แล้วต้องมีเงินก่อนหรือเปล่า อยู่แล้วก็ไม่ต้องลุ้นต้องเสี่ยงเกินไปก่อนหรือเปล่า มันถึงจะทำให้ตรงนี้คนยังอยู่ได้ เรื่องนี้มันก็วนมากับที่โครงสร้างของรัฐเองด้วยแหละ คือวนกลับมาที่เดิมเลย ที่เป็นเหตุผลที่ทำให้คนไม่อยากจะอยู่ในกัมพูชา และก็ช่วยพัฒนาประเทศให้เติบโต ความเห็นที่เข้ามาตอบกลับอีกนะครับ ก็เข้ามายืนยันด้วยเช่นกันก็บอกว่า คือไม่มีใครอยากจะไปเป็นแรงงานที่ประเทศไทยตลอดชีวิตหรอกนะ นี่นะคือสิ่งที่คนรุ่นใหม่กัมพูชาก็พูดตรงกันมากขึ้น และหลายๆคนก็ไม่ค่อยอยากจะไปเป็นแรงงานทางฝั่งไทย แต่มันเป็นได้แค่ความคิดเท่านั้น คือมันกลายเป็นว่าจะทำได้แค่เพียงความคิดเท่านั้น ไม่มีใครอยากจากบ้านหรอก อันนี้คือสิ่งที่คนคิดแต่พออยู่หน้างานสถานการณ์จริง ก็จำเป็นต้องไปถ้าไปได้ คนยอมไปเพราะว่าในกัมพูชาอยู่แล้วไม่เห็นเส้นทางชีวิตของพวกเขาจริงๆ ไม่ใช่ไม่รักประเทศตัวเอง แต่ประเทศตัวเองอาจจะไม่มีเหตุผลให้อยู่ ปัญหาที่ผมมองเห็นก็คือในกัมพูชาเอง แม้แต่ภาครัฐเองของเราไม่ได้รับประกันอนาคตพื้นฐานเลย ถ้าเทียบกับไทยแบบไม่อวยนะ ถ้าเทียบกับไทยแบบที่ผมเห็นนะ ไทยจะมีสิ่งที่เรียกว่าขั้นต่ำการันตี อันนี้ อันนี้เขาเรียกขึ้นมาเองนะครับ แต่ดูสิ่งที่เขาพูดกันนะ เขาบอกว่าเมืองไทยนะครับ มีสิ่งที่เรียกว่าเป็น minimum guarantee นะ คือให้คนธรรมดา ยังอยู่ในระดับที่ยังหางานทำได้ เอาถ้าสมมติว่าไม่ใช่งานที่ร่ำรวยเลย แต่เป็นงานที่พอจะอยู่ได้ อันนี้ก็หมายถึงงานรายได้ขั้นต่ำนะ เขาน่าจะหมายถึงอะไรประมาณนี้ หรือถ้าเป็นธุรกิจเล็กๆเอง คือถ้าไม่ได้ถึงขั้นรวยก็ยังพอขายในประเทศได้ พอมีเงินหมุนเวียนได้ หรือถ้าเจ็บป่วยก็จะยังมีทางรักษา ระบบพังก็ยังไม่ได้พังทั้งชีวิต ทีนี้คุณหันกลับมาดูที่ประเทศของเรา กัมพูชาไม่มีของพวกนี้แบบครบๆเลย เอาแค่ระดับคนทำงานเก่งๆนะ ต่อให้เก่งแค่ไหนเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะถูกระบบกลืนเมื่อไหร่ หรือคนทำธุรกิจสักหน่อยไม่รู้ว่ากฎหมายจะเปลี่ยนตอนไหน ส่วนคนธรรมดานี่ไม่ต้องคิดเลย แค่เจอปัญหาหนึ่งครั้งในชีวิตก็แทบจะไปต่อไม่ได้ แบบนี้จะมีคนอยู่คนเก่งๆ คอยพัฒนากัมพูชาได้มากแค่ไหนกันเชียว เขาไปที่เมืองไทยกันหมด ความเห็นสุดท้ายนะครับก็บอกว่าทางฝั่งไทยอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบนะโอ้โหแต่ว่าเป็นอะไรที่คาดเดาได้ง่ายกว่ากัมพูชามากมันจบที่ตรงนี้เลย คนที่เก่งๆสักหน่อยนะอยู่ในกัมพูชาคาดเดาไม่ได้อยู่ไทยจะคาดเดาได้มากกว่าเอาเรื่องราวในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ถ้าผู้ชมมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมแสดงความเห็นด้วยนะครับถ้าชอบการเล่าเรื่องราวสไตล์นี้ติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับเดี๋ยวมาเล่ากันต่อครับวันนี้